วันนี้ช่างเขาก็ได้เทเสาเอ็นช่วงผนังกั้นทางลงจากห้องโถงมาห้องครัวนะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะ ประมาณสองเมตรจากนี่จากประตูมาถึงจุดกึ่งกลางนะ นี่เลย ก็สูงอยู่นะ ไปถึงฝ้านี่ เราอยากได้ฝ้าสูงสักสาม สามเมตรห้าเซนนะ โล่งๆโปร่งๆ นี่เป็นห้องนอน มีห้องนอนหนึ่งห้องที่ติดกับห้องน้ำนะ นี่ ห้องนอนที่สอง นอกนั้นก็เป็นห้องโถงเลย อืม เราอยากให้ อากาศถ่ายเทดีนะ นี่ก็เลยหน้าต่างเยอะมาก รับรอง โฟลว์แน่นอน ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอนหน้าต่างเราก็สองเมตรเหมือนกัน เป็นด้านขวาเป็นห้องโถงตัว แอล นะ เป็นห้องดูหนังฟังเพลงนะตรงนี้ นี่นะห้องน้ำ วันนี้ช่างก็ได้ติดวงกบ ประตูนะ ประตูห้องน้ำนี่ เรียบร้อย ห้องน้ำเราก็กว้าง สองเมตร คูณสามเมตรนะ ก็กว้างอยู่ ตรงนี้เป็นอ่างนะ ช่องระบายลมแล้วก็ ลมดูดอากาศ มาตรงนี้ก็เป็นปลั๊กนะ ตอนแรกเราว่าจะ วางด้านขวามือแต่ แม่บ้านชอบด้านซ้ายมือนะ ติดเรียบร้อยนี่ ก็ไปประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้ ฝังปลั๊ก ที่จะอยู่เหนือเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์ครัว อ่า แล้วก็หน้าต่างเราก็ขยายนะ ให้กว้างขึ้น อยากเปิดให้ลมรับลมนะ ก็เลยเอาเกือบสองเมตรเลย ด้านนี้ก็เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะ แปดสิบ คูณสองร้อยนะประตู นอกนั้นก็นี่เลยห้องโถงเลย เราจะกั้นด้วยผนังประมาณสักครึ่งห้องนะ ช่างเขาก็ได้เทเอ็นแล้ว เทเสาเอ็นนี่ มองก็ประมาณนี้เลย หน้าต่างเราเยอะนะเราเน้นหน้าต่าง แต่มองไปด้านหน้ามุกนะ ก็เหลือตรงนี้นิดนึงนี่นี่นี่ ที่จะมุงนะ นี่นะเพื่อนๆสิบสี่แผ่นสุดท้ายนะที่เราไปซื้อมา เพื่อจะ ใส่ ด้านมุกให้จบ เหลือแค่เนี้ยสิบสี่แผ่น ส่วนนี้ก็เก็บไว้ เอาไว้ซ่อมในอีกห้าปีสิบปีอะไรก็ สีจะได้ตรงกันนะ ช่างมาแล้ว ส่วนด้านบนหลังคาก็ไม่มีปัญหานะฝนผ่านฝนมา สี่ห้าครั้งแล้วนะ ไม่มีซึม นี่นี่ นี่นะฝีมือการออกแบบของพี่กฤษณะนะ เออ เราก็ เป็น เอฟ ซี แล้วก็ซื้อ ซื้อแบบจากพี่บอยกฤษณะเข้ามานะ ก็สวยมากเลยสมส่วน
ไม่เสร็จ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูตอนฝนแรงครับ ช่างกลับแล้วบ่าย บ่ายสามกว่า ไฟดับยังไม่มาจบทำอะไรไม่ได้ ไฟดับไม่มาเลย <laughs> พักก่อน